ยุ้ยเนี่ย เป็นกระเทยหรือหูโตตั้งแต่จักปี อายุจักปีเอา
โอ้ยเป็นกระเทย ก็สิเป็นมาตั้งเกิดบนต้นหนู
คำถามที่สองนะคะ พี่ยุ้ยเคยสิบวชให้พ่อกับแม่บ่
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีนะคะ วันนี้ ยุ้ยกระไดมาอยู่ช่องของมดง่าม Channel นะคะ เอาเจ้าของช่องคือบรายงาน
เดี๋ยวสิแรกให้พี่ยุ้ยบอกก่อน
เอา
สวัสดีจ้า สาวเมืองงามคนโกซิริโยบันทางามตั้งแต่หน้าแต่ก็บ่สูงเลยดอกเงินใส่ก็บ่มี
โอ้ย แต่งหน้าสดเด้อหมื้อนี้บ่ได้แต่งหน้าน้องสาวมาบุกฮอดหน้าฮอดทงพี่น้องเอ้ยมานั่งอยู่เถียงที่ข่อยเคยถ่ายคลิปตลอดน้องก็เลยมื้อนี้ก็เลยมาบุกฮอดทงมาสิมาถามข่าวถามข่าวเอื้อย ถาม เรื่องเล่าทุกสิ่งทุกอย่างเอื้อยมื้อนี้ก็เลย
เอา
ให้สัมภาษณ์
คิดฮอด คิดฮอดไอ้ยุ้ยก็เลยมาหากำลังปลูกบักทุเรียนอยู่บ่ปลูกหมากไม้หมากไหลเป็นสาวให้สาวในสาวหน้าตกงานคือกันแม่นบ่
พอมีงาน
ตกงานคือกัน
ยุคไปตามยุคตามสมัยตามเศรษฐกิจเนาะโคโรนาเข้ากะ แม่นโรคมีภัยใน เมืองในหยังก็บ่ได้เฮ็ดงานก็เฮ็ดไร่เฮ็ดสวนไปพี่น้องบ้านเฮา
จ้ะมื้อนี้ค่ะ บุกพี่ยุ้ยอยู่หน้าเลยพี่น้องมาหาพี่ยุ้ยเลยสิมาตอบคำถาม Q&A พี่ยุ้ย อยู่หม่องอยู่บอนเลยพี่น้องคำถามแรกเอาเลยเนาะเอาเลยบอฟอบอ
พร้อมค่ะ
คำถามแรกนะคะคือพี่ยุ้ยเนี่ย เป็นกระเทยหรือหูโตตั้งแต่จักปี อายุจักปีเอา
โอ้ยเป็นกระเทยก็สิเป็นมาตั้งเกิดบนต้นหนู
บาดเจ็บ
ผู้ใดสิว่าใหญ่เป็นใหญ่แล้วต้องเป็นว่าแม่นออมแอมเพราะสิใหญ่แล้วต้องจับสลากถือว่าคุณเป็นกระเทยจังเป็นกระเทยคือออมแอม
เอาพี่เอาแบบเป็น จับฉลากได้สบอ
ออมแอมจับสลากได้ได้น่ะประมาณ25 26ปีจังหูว่าเจ้าของเป็นกระเทย จังหูว่าประมาณ30เอาประมาณอายุ30ปีจังแตกสาวคัก
จักจงผมยาว
เออตะกี้ก็เป็นผู้ชายนางสารแหบึมบึม
มันสีเดียวเมียผมมันมีออมแอมนะ
ยายเตี่ยแม่ออมแอมเป็นแม่ป่าเนาะพาลูกไปขอเมียไปขอสาวว่าลูกเป็นผู้ชายออมแอมนั่นน่ะ
เออ
เอ้ยนี่ก็เป็นมาแตะน้อยพุ่นละเนาะผู้ใดสิมาใหญ่ละจับสลากถึงจังได้เป็นกระเทยเนาะพี่น้องแม่นบ่
แตกสาวเด้แตกสาว
ก็แตกสาวก็แตกตะน้อยเลย
จงผมยาวตัวหน่อยอีกสิบอ
อะไรน้อยก็เป็นนักเรียนหัวโปกอยู่ตะวัน
เอาโปก
ก็เล่นน้ำเด็กน้อยบ่เคยเล่นน้ำผู้ชายเพราะว่าบ่มักผู้ชายผู้ชายมันเวลาเล่นน่ะมันใส่ความรุนแรงฉันบ่มักเลยบ่มักผู้ชาย
คือกัน
ไปก็เล่นแต่น้ำผู้หญิงเป็นหมู่น้ำกันกับแพ้วพราวก็เล่นน้ำกัน แต่ว่าน้อยๆนี่สิเป็นหยังคือซื้อลุยบ่น้อยๆมักตีหมู่
ตีวัว
ถ้าซุ่มผู้ชายเด็กน้อยผู้ชายแบบว่ามารังแกหมู่เจ้าของซึ่งหมู่เจ้าของก็เป็นผู้หญิงเบิดเนาะถ้าเขามารังแกจังซี่เจ้าของก็
อ่า
ศูนย์มาเฮ็ดหมู่กูก็ตีผู้ชายจังซี่นะ
แบบว่าบ่ใหญ่ผู้ชายมาข่มเหงเฮาจังซี่แม่นบ่พี่ยุ้ย
เอ อบ่ให้ผู้ชายมาข่มเหงแบบเขาเป็นผู้หญิงโตน้อยๆ
ซื้อ ซื้อแต่เข่าแต่กกพ่อแม่แต่ไข่ก็คือนี่ลุยโอ้ยบ่แม่น <laughs> ลุย
ซื้อลุย
ลุยนี่ก็คือเว้าแหละแม่นบ่
เอาแต่เข้าแต่โคกอีหลีนั่นบ่ได้ซื้อลุยอันนี้บ่ทันได้เว้าเลยบ่ทันได้เว้าแต่ใส่มาก่อน
อ่าค่ะ
ซื้อเสือ
เสือ เสือแบบใดล่ะ
เสือนี่ล่ะ
บักเสือ
แม่น
บักเสือเนาะ
บ้านที่นี่พอ ใหญ่ขึ้นมาปานกลางแบบว่าแต่น้อยๆเลยก็มักลุยมักอิหยังมักลุยขี้ตมมักเล่นอิหยังที่ว่าแบบรกๆไปเห็นไก่นี่พ่อว่าแต่น้อยมักไก่อันอยากกินขาไก่เขาไปล่าวขาไก่ในซุ่ม
เล่ามาสิมาเฮ็ดหยัง
สิมาแหนกินมักกินตีนไก่ ซุมื้อนี้ก็มักแม่นแต่น้อยนะเพิ่นก็เลยตั้งชื่อลุยบาดเทิงใหญ่มาก็ตีมุงสินะเพิ่นก็เลยตั้งชื่อว่าลุยก็เลยได้ชื่อว่าลุยมา
ไก่ดิบน่ะ อื ม
ก็ใหญ่มาเป็นสาวจั่งมาเปลี่ยนชื่อว่ายุยเพราะว่ามันสิได้คล้องจองกันเอื้อยชื่อหญิง คนกลางชื่อเหย้าเจ้าของก็เลยว่ายุยหญิงเหย้ายุยเออคล้องกันเนาะจั่งซี้นะ
ถ้าเกิดเอาซื้อเก่าสิมาเปลี่ยนไล่ใส่กันดู เอื้อยเจ้าเจ้านั่นซื้อเก่า
หญิงเหย้าลุย
<laughs>
โอ้ย
เลิศอยู่เด้เอากลับเป็นเก่าซะเป็นอย่างไร
ก็ชื่อลุยแล้วคนเขาเจ้าก็เอิ้นชื่อลุยอยู่บ้านคนในหมู่บ้านก็เอิ้นชื่อลุยแต่ว่าณปัจจุบันตอนนี้
อ๋อ
FC เห็นก็ว่าเอื้อยนี่ลุยนี่ลุย
เพราะว่าจะ
บ่เคย เพราะว่าเราดังในโซเชียลดังในอัน
ใน YouTube
YouTube เรามีชื่อเสียงขึ้นมาใน
อันนี้
YouTube ก็ย้อนนิลุย Channel แม่นบ่คนก็เอิ้นนิลุยนิลุยติดปากไปไสก็อุ๊ยพี่นิลุยถ่ายรูปนำแหน่จ้าจั่งซี้นะ
บางคำถามที่สองนี่พี่ยุ้ยเคยสิบวชให้พ่อกับแม่บ่
เคยบวชหน้าไฟนั่นสองเทื่อแล้วก็บวชเณรสองเทื่อ
ค่ะ
บวชเณรนี่คือบวชแบบว่าบวชภาคฤดูร้อน
บวชเรียน
แม่นบวช
บวชอยู่บ้านนี่บ่
ปิดเทอมแล้วไปบวชวัดทับเกีย
วัดทำเกียร์ บวชเป็นแบบหมู่ส่วนหรือพี่ยุ้ยแบบว่า
หมู่ส่วนแบบ
หมู่ส่วน
หมู่ส่วนว่าไปบวชเอออยากไปบวชอยากไปหยังแบบว่าไปกับหมู่หมู่ส่วนไปก็มักไปจั่งซี้นะก็ไปก็เลยขอแม่ว่าสิไปบวช
อืมค่ะ ปานีบวชทดแทนพ่อแม่นี่เด้เคยคิดบ่
โอ๊ยคิดก็คือสิบวชบ่ได้ดอกนมตั้งโจโก้อยู่พี่เฮ็ดจั่งใดล่ะไปบิณฑบาตนมสิบ่ฟัดตรงเลงตรงเลงไปบ่
แต่ว่าเคยคิดบ่เอาเคยคิดบ่
บ่เคยคิดเพราะว่าเจ้าของใหญ่มาก็คิดว่าเจ้าของเป็นผู้หญิง
อืมค่ะแบบว่าบวชเณรแล้วจั่งซี้บ่หรือ
แต่ว่าในความรู้สึกว่าเจ้าของน่ะเห็นหมู่บวชให้จั่งซั้นจั่งซี้ในความรู้สึกเจ้าของก็ว่า โอ๊ยเจ้าของนี่คือสิบ่อันได้มีอันนี้แบบว่าบวชให้พ่อให้แม่คือจั่งหมู่ดอในใจก็คิดว่าเจ้าของก็อยากเฮ็ดอยู่แต่ว่าคือใจเราจริงๆเราบ่ได้เป็นผู้ชายแหมเราก็เป็นผู้หญิงจั่งซี้นะบ้านเคยถามปู่อยู่เดะว่า
บวชได้
ถ้าว่า เฮาแบบว่าเฮาบวชบ่ได้
ร่างกายจั่งซี้บวชได้บ่
ปู่ก็ว่า คือปู่เพิ่นก็แนะนำว่า เฮาน่ะในเมื่อใจเฮาบ่แม่นผู้ชายใจเฮาเป็นผู้หญิงถ้าเฮาบวช คือเฮาก็บ่ได้เฮ็ดตามใจเจ้าของแม่นบ่
ค่ะ
ก็มันก็อันเป็นแป้วในใจเจ้าของบวชด้วยความบ่เต็มใจก็บ่ได้บุญปู่ว่า
แม่นก็ยังสิบาปเติมเนาะ
ก็ได้บาปแม่นเพราะฉะนั้นเฮาก็ทำบุญเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เฮาก็ทำบุญเฮาเฮ็ดบุญเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ปู่ก็ว่าอุทิศส่วนกุศลต่ออายุให้พ่อให้แม่คือจั่งเฮาก็ดูแลเพิ่นจั่งซี้เฮาก็ถือว่าเฮาได้บุญแล้วจั่งซี้นะแต่ว่าในใจก็ว่าถ้าเกิดว่าเจ้าของสักมื้อหนึ่งจั่งซี้แต่ถ้าคราวบ่ทันมีผัวจั่งซี้นะถ้าเกิดว่ามีผัวก็สิแบบว่านั้นบวช
ไอ้ต้อมบวชไป
ต่ออายุให้พ่อกับแม่อยู่จั่งซี้นะบวชแล้วบวชกองบวชเฮ็ดให้แม่เพิ่นแต่ว่าบวชต่ออายุเฮ็ดบุญต่ออายุให้พ่อกับแม่นี่บ่ทันเคยบวช
ยัง อ๋อ บ่เคยบวช
แต่ว่าก็อยากเฮ็ดอยู่
ตอน ไอ้ต้อมบวชนั่นคือมาอยู่กับพี่ยุ้ยแล้วแม่นบ่
แม่นอยู่ปีกายนี่ปีกายปีก่อนนี่
มากันแล้ว เอาพี่กายซะบ่
แม่นปีกายนี่ต้องบวช
อ๋อหนูบ่ฮู้อันนี้หนูบ่ฮู้เนาะก็เพิ่งมารู้จักพี่ยุ้ยเดือนประมาณจักปีคือว่า
เฮารู้จักกันโดนแล้วแต่ว่าตอนบวชนั่นคือแบบเฮ็ดแบบฟ้าวๆคือว่าเจ้าของก็คาลำเฮ็ดฟ้าวๆแล้วก็
แต่
บ่ค่อยได้เล่าคนก็โพสต์เฟซเลย
ช่วงนั้นพี่ยุ้ยเฮ็ด YouTube ไปบ่ได้เฮ็ดเนาะ
บ่ทันเฮ็ด YouTube
ก็เลยนี่เนาะนี่แหละค่ะ ก็สิถามก็คือเดี๋ยวเฮาสิเป็นสภาพแบบนี้เนาะจะว่าหนูมาถามกับทุกคนนั่นแหละสิเป็นกระเทยสิเป็นแบบเพศที่สาม ว่าสิบวชหรือบ่บวชบ่ที่จริงถ้าเกิดผมสั้นขึ้นนี่สามารถบวชได้แต่ว่าพี่ยุ้ยก็คือ เฮ็ดนมแล้ว
แม่น
เฮ็ดนมแล้วแต่ว่าบวชชีได้บ่ฮึ
ได้บวชชีก็ได้
คันได้ก็ต้องเอาออกบ่วะ
บ่ได้เอาออกดอกบวชชีก็ได้ไปปฏิบัติธรรมจั่งซี้ก็ได้ปฏิบัติธรรมคอร์ส7มื้อคอร์ส9มื้อคอร์ส5มื้อจั่งซี้นะที่ใส่ชุดขาวปฏิบัติธรรม มันบ่ได้ขึ้นอยู่กับว่า จะถามว่าเกิดเป็นลูกผู้ชายเขาต้องบวชให้พ่อให้แม่แม่นบ่แต่ว่านี่คือแบบว่าเฮาน่ะเฮาเป็นกะเทยแหมคือถ้าใจเฮาบ่ได้ใฝ่ทางบวชใจเฮาบ่อยากบวชถึงเฮาสิฝืนเจ้าของบวชไป
จ้า
ก็บ่ได้บุญ เพราะว่าใจเฮาบ่นี่แม่น
แม่นความพี่ยุ้ยเว้า ใจเฮาบ่นิ่ง
แม่นมันขึ้นอยู่กับตัวเฮาว่า หากะเฮาก็ว่าเฮาทดแทนว่าเฮาบวชบ่ได้เฮาก็เฮ็ดความดีอย่างอื่นทดแทนบุญคุณพ่อกับแม่ พ่อกับแม่นั่นบ่จำเป็นจะต้องว่าบวชให้เลาเลาจั่งได้บุญได้หยังดอกเฮานี่บ่ถิ้มพ่อถิ้มแม่ดูแลพ่อดูแลแม่บ่ปะถิ้มเพิ่นบ่ลืมบุญคุณเพิ่นก็ถือว่าเป็นบุญอย่างหนึ่งแล้ว
แม่นแม่น
ที่เฮาได้ทดแทน เฮาเกิดมาเป็นลูกเพิ่นเฮาก็ดูแลเพิ่นใช้ชีวิตอยู่กับเพิ่นอย่าให้เพิ่นลำบากอย่าให้เพิ่นลำบากกายอย่าให้เพิ่นลำบากใจจั่งซี้เฮาก็ได้
เฮ็ดเพิ่นมีความสุขเนาะ
แม่นให้เพิ่นมีความสุขก็ดีแล้ว
แต่ว่าเว้าถึงมดงามคือเกิดมาน้อยๆนี่บ่เคย คือย้านการบวชที่สุด บ่เคยบวชเรียนโอ๊ยบ่เคยบวชเณร พี่ยุ้ยบ่เคยบวชเลย แล้วก็ใหญ่ขึ้นเคยบ่อยากบวชเลยใหญ่ขึ้นบานมาเห็นหลวงพี่วินบวชหลวงพี่วินก็เป็นคือกัน ก็เห็นเขาก็คือบวชได้ เฮาเป็นหยังคือสิบวชบ่ได้จังซี้นะ นั่นล่ะก็เลยย้านแต่กี้นั่นย้านการคัดทหาร ย้าน การบวชนี่คือย้านคือเคยถูกดูถูกเนาะพี่ยุ้ยนู่นน่ะเคยถูกดูถูกว่า เฮ้ยอีกระเทย สันก็ยังไงจังได๋ก็ไม่เป็นกระเทยคือกระเทยควายแท้จังซี้นะพี่ยุ้ยเคยถูกบ่คำเว้าแบบนี้
เคย
เคยถือคือกันนี่ล่ะก็จะเป็นสภาพแบบนี้ล่ะถ้าเกิดฮู้โตตอนนั้นสิแตกยาคุมก็คือสิผู้งามกว่านี้อะนะหนวดก็ขึ้น เงือดหลาย
มันก็ขึ้นอยู่กับ
มันเอา คือเอาคำผู้อื่นมาคิดนั่นนะบ่
เฮาก็ต้องคิดว่า คือคนเฮานี่ เลือกเกิดบ่ได้เฮาเกิดมานี่ร่างกายเฮาบ่ได้คือกันเบิดซุคน
แม่นอยู่
คนเราเนี่ยเลือกเกิดไม่ได้แต่เราเลือกที่จะเป็นได้ถ้าเฮารู้ว่าคำเว้าของคนที่มาเว้าให้เฮานี่ มันเป็นการดูถูกเฮาซึ่งถือว่าบ่ได้เฮ็ดให้เฮาสร้างสรรค์ให้เฮาดีขึ้นถ้าสมมุติว่าเขาดูถูกในเรื่องงานเรื่องนู่นนี่นั่นในเรื่องที่แบบว่าเฮ็ดให้เฮาได้ปรับตัวขึ้นล่ะ มันเป็นการดีสำหรับเฮาแบบนี้ควรจะปรับตัวแต่ว่าการดูถูกแบบนี้ถ้าเฮาคิดว่าเฮาบ่มัก เฮาซังแม่นบ่เฮาบ่ต้องเก็บมาใส่ใจ
ค่ะ
ก็คือเฮาปล่อยผ่านไปเลยว่าเฮาบ่ต้องไปสนใจมันแล้วแต่เขาสิเว้าคนที่เขาเว้าเฮา เขาก็สิหนักใจเขาก็สิบาปในตัวเขาเองเฮาบ่ต้องไปสนใจในเมื่อว่าสิ่งใดที่มันเฮ็ดให้เฮาบ่สบายใจนี่เฮาบ่ต้องเอามาใส่ใจเฮาเฮาก็สิอยู่ได้เฮาก็สิบ่คิดหลาย
เอาคำถามที่สามบ่ เอาคำถามที่สามอยากให้เว้าความรักพี่ยุ้ยดีกว่าเอาหน่อยๆสั้นๆความรักกับไอ้ต้อมนั่นล่ะเป็นจั่งใดซุมื้อนี้อะ
ว่า ก็ซุมื้อนี้แต่ก่อนก็มีการผิดกันบ้างนู่นนี่นั่นบ้างกว่าสิ ฟันฝ่าอุปสรรคมาฮอด10ปี ก็ถือว่าหนักหนักสำหรับชีวิตกะเทยชีวิตกะเทยนี่บ่พี่น้องความรักสำหรับกะเทยความรักสำหรับทอมหรือเพศที่สามทั้งหลาย
แม่น
มันบ่แม่นความรักที่เต็มร้อยพี่น้องมันมีความสมหวังแค่ 20% หรือ 10% เท่านั้นที่จะสมหวังหรือบางคนอาจจะคิดว่ามีแค่
จริง
1% ของร้อยที่จะสมหวัง
แม่น
เพราะฉะนั้นความรักของเพศที่สาม
พี่นี่
การที่เราจะมีความรัก หนึ่งล่ะเราต้องปรับตัว
ปรับความเข้าใจกัน
แม่นสองเราต้องคุยกันว่าเขามักหยังจั่งซั้นจั่งซี้แล้วก็ สามเราต้องเฮ็ด เรื่องที่แบบว่าบ่ให้เจ้าของสำบายใจ ถ้าเราฝืนเฮ็ดเรารักเขาก็จริงแต่ว่าถ้าเราไปฝืนเฮ็ด แล้วเราบ่สำบายใจแบบนี้เราก็บ่เอา
อื
ก็เลือกที่จะอยู่เป็นโสดดีกว่าจั่งซี้นะเพราะฉะนั้น
ม
การที่เราจะมีความรักเราต้องรักเจ้าของให้มากที่สุด
เจ้าของ
อย่ารักเขาหลายกว่ารักเจ้าของสมมุติว่าเราจะมีความรักเราจะมีผู้ชายจะมีอิหยังเข้ามาในชีวิตของเราแม่นบ่เราต้องรักเขาแค่ 50% แล้วก็เผื่อให้เราด้วย 50% เพราะว่าความรักของเรามันบ่ได้สมหวังซะเบิดซุคน มันมีคนที่รักสมหวังรักบ่สมหวังเพราะฉะนั้นเราต้องเผื่อที่จะเจ็บสำหรับความรักทุกมื้อนี้อยู่มากันมา10 ปีถามว่าเรารักเขาเต็มร้อยบ่ก็บ่เต็มร้อยเว้าได้เต็มปากเลยว่าบ่เต็มร้อย ที่อยู่นำกันได้ญ้อนความผูกพัน
อืม
สักมื้อหนึ่งคือความรักถ้าเราพบคนที่เรารักแล้ว มันอยู่นำกันหลายปีขึ้นไปหลายปีขึ้นไปมันสิบอกสิรู้สิเห็นเองว่า ชีวิตเรามันต้องการหยังชีวิตเรามันต้องอยู่ดำเนินชีวิตไปแบบใด เพราะฉะนั้นเราอย่าคิดย้านอย่าย้าน การมีความรักอย่าย้าน อย่าย้านที่จะรักพี่น้อง เราอกหักหลายส่ำใดเราก็สิเข้มแข็งขึ้นส่ำนั้น
อืมค่ะ
เพราะฉะนั้นเราอย่าย้าน
<coughs>
เพราะว่าความย้านหนึ่งล่ะถ้าเรามีความรักถ้าเรามีคนที่เรารักถ้าเราย้านถ้าเราระแวงความรักสิบ่สมบูรณ์แบบความรักสิบ่มีความสุข ถ้าเราย้านนี่เราก็สิระแวงเขาว่าย้านเขาไปมีผู้ใหม่จั่งซั้นจั่งซี้เราก็สิย้านไปเบิดซะซุอย่างแล้วก็ความรักเราสิบ่สมบูรณ์แบบเพราะฉะนั้นเราอย่าย้าน แล้วก็มีหยังผิดใจกันอิหยังก็ต้องเปิดใจคุยกัน
ค่อยๆเว้ากัน
แม่นเราต้องคุยกันเราอย่าเฉย
นี่คือเคล็ดลับแม่นบ่เคล็ดลับว่าถ้าเกิด
แม่น เคล็ดลับ
ผิดกันเว้าบ่ถูกหูกันจั่งซี้ก็ค่อยเว้าค่อยจากัน
แม่นถ้าสมมุติว่า
พี่ยุ้ยก็เคยผิดกันแม่นบ่
สิ่งที่ปรับตัวเฮ็ดให้ ปรับตัวให้เขารักเราแต่ว่าการปรับตัวมันก็ขึ้นอยู่ว่ากับเรา หนักใจบ่ถ้าเกิดว่าเราหนักใจเราก็อย่าปรับ ก็ลงปรับลงมาแค่ครึ่งหนึ่งหรือบ่ก็ถ้าบ่ปรับก็ ถามเขาว่าเขารับเราได้บ่จั่งซี้นะความรักมันเป็นเรื่อง ละเอียดอ่อน มันเป็นเหมือนเส้นบางๆแม่น
มีเส้นบางๆกั้นอยู่เนาะ กั้น แต่คน
เพราะฉะนั้น ถามว่าใช้ชีวิตมา10 ปีเคยผิดกันบ่เคยผิด แต่ว่าสิ่งที่เรา บ่เคยขาดเลยก็คือการเอาใจใส่กันแล้วก็แฟนยุ้ย เอื้อยอาจจะ โชคดีอีกอย่างคือว่าได้ผัวที่เอาใจใส่คือการนอนก่อนนอนก่อนหยังนี่ผัวสิหอมแก้มสิกอดสิหยังแบบว่า สิ take care ดีในเรื่องที่ว่าวันวาเลนไทน์วันนั่นวันนี้ผัวสิบ่เคยว่าเมินเฉย
โอ๊ยเขิน
เขาจะให้วันสำคัญตลอด ซึ่งเอื้อยเป็นกะเทยคนที่ว่าเป็นกะเทยควรจะดูแลผู้ชายควรสิเอาใจใส่ผู้ชายแม่นบ่แต่เอื้อยนี่เอื้อยบ่เคยได้ว่าวันสำคัญนู่นนี่นั่นเอื้อยบ่เคยเอาใจใส่เขาเลย
ค่ะ แต่เขา
ซะเจ้าของนี่รู้สึกผิดด้วยซ้ำว่า เจ้าของบ่เคยเอาใจใส่ผัวเท่าที่ควรแต่ว่าเรื่องการบ้านการเรือนเฮ็ดแนวอยากได้กินนี่เอื้อยเอาใจใส่ เรื่องนู่นนี่นั่นนี่เอื้อยเอาใจใส่อยู่แต่ว่าเรื่องละเอียดอ่อนแบบนี้นั่นเขาเอาใจใส่เรามากกว่าเราเอาใจใส่เขาซะด้วยซ้ำ
นี่คือคำแนะนำจากความรัก10 ปีของพี่ยุ้ยนะคะ
แม่นค่ะ
เดี๋ยวเอาอีกอย่างหนึ่ง พี่ยุ้ยเคยอกหักแม่นบ่เคยอกหักก่อนสิมาพ้อไอ้ตอมนี่เคยอกหัก
เคย
บ้านนี้พี่ยุ้ยเคยสิคิดทำลายเจ้าของบ่
เคย
คิดทำลายนี่คืออีหยัง
เคยคิดว่าจะกินยาตาย
ขนาดนั้น
แต่ว่ามันคิดว่าจะกินยาตายดอก คือกินยานอนหลับ ซื้อยานอนหลับมากิน
ค่ะ
กะบ่คิดว่าจะกินให้เจ้าของตายเด้กิน
ทรมาน
มันนอนบ่หลับก็เลยกิน นอนกินแล้วก็นอนบ่หลับก็เลยกิน กินตอนนั้นกินเบิดไป7 เม็ด
ยานอนหลับนะ
แมน
แล้วมัน
บ่ได้ตั้งใจว่ากินเพื่อจะฆ่าเจ้าของเด้ กินเพื่อว่าเจ้าของนอนบ่หลับเจ้าของอยากนอนหลับ
อยากลืมเขาหรือเปล่า
แม่นบ่อยากคิดถึงเขาบ่อยากคิดถึงอดีตบ่อยากคิดถึงหยังอยากลืม
บ่ได้คิดว่าสิแบบเอามีดปาด
แม่นบ่
บ่ได้ว่าสิผูกแขนผูกคอเจ้าของบ่เคยบ่
บ่เคย
เพราะอย่างพี่คือบ่ได้คิดตรงนั้น
เพราะหยังบ่แต่ว่าน้อยๆนั่นเคยอยู่แต่น้อยๆเลยนั่นเคยคิดอยู่ว่าสิผูกคอตายตอนนั้นเครียดให้พ่อให้แม่ แต่ว่าเรื่องความรักนี่บ่เคยเลยว่าคิดที่จะทำลายร่างกายเจ้าของ เพราะว่าหนึ่งล่ะการผิดกัน การทำลายเจ้าของบางคนอาจจะทำลายเจ้าของลงเฟซโพสต์เรื่องให้ลงเฟซเนาะ
ค่ะ หลาย
ยุ่ยนี่บ่เคยว่าจะกรีดแขนเจ้าของสีทำลายร่างกายเจ้าของ คือมันเจ็บเจ้าของนี่เป็นคนยาก
ทรมานเนาะ
ความเจ็บแล้วก็เฮาเฮ็ดลงเฟซนี่
หมดกัด
มันบ่ได้เป็นเรื่องดีสำหรับเฮา คนที่เขาฮักเฮาเขาจะสงสารเฮาเขาจะเป็นห่วงเฮาแต่ว่าคนที่เขาสร้างเฮาเขาก็สิสมน้ำหน้าเฮาจังซี่นะพี่น้องยุ้ย
แม่นความพี่ยุ้ย
บ่คิดว่าจะทำลายร่างกายเจ้าของลงเฟซบ่คิดว่าที่จะทำลายร่างกายของเพราะว่าเจ้าของนี่ย่านความเจ็บ
เขาสนน้ำหนาละลายก็รีโตนเนาะพี่ยุ้ยเนาะ
แม่ นคนจะสมน้ำหน้าเพราะฉะนั้นเฮาอย่าไปประจานซ้ำประจานเจ้าของลงเฟซ
พี่น้อง สมมาพระควรได้บาดนี้เว้าหลายความรักของพี่ยุ้ยนี่มดงามนี่ติดตามพี่ยุ้ยจากอัน YouTube นิลุยชาแนลเบิงทุกคลิปเบิงทุกคลิปเดี๋ยวมือหนาสิมา request พี่ยุ้ยนะคะ คลิปเลิศหลายหัวเลยจนว่าสิเป็นเรื่องอื่น
คลิปหน้ามาพอกันคลิปแบบว่าหัวเราะขำขันกันพี่น้อง โอเคค่ะ คลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้
ก็สิไปจากเทศจังไหนก่อน
รับล่าบ่
สามสี่
สมควรแล้วนะ สมควรแล้วนะอีฉันขอลาญาติพี่น้อง
ถ้ามีงานการข้องให้เอาหลานมาลำบ้านขับลูก บอโดนเอาดังรถยนต์ไปคราวเดียว เงินทองไม่เกี่ยวขอ อย่างเดียวให้ไปถึงกันขอ อย่างเดียวให้ไปถึงกัน ก่อนจะได้จากลา เอาก่อนที่จะได้จากลาสุขาภาระให้รับเอาเถิดนา ส่วนฉันละจะได้จากลา ส่วนฉันละจะได้จากลา เพราะว่าเวลามันมาประชิดใกล้จับใจจับใจจะได้จากจร คันเดิกเดิกคอน คันเดิก
สาวบอก
พันเดินกันไกลกันแล้ว
กับเวนมีมันมาแล้วจอขอลาพวก พี่น้อง
ลุง
ป่าผู้สุคนนั้นลานาละนวลนาลานาละนวลนาอีฉันขอลาน้องไปแล้วอีฉันขอลาน้องไปแล้ว